ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่บ้านท่านสสกรุงศรีวิไลนะครับ ที่มีการเลือกตั้งนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ อากาศสดๆเลยที่อยู่ค่ำคืนนี้ นะครับ มีนักข่าวฮะ นะฮะเขากำลังเดินทาง ออกครับ
ขอบคุณมาก ไม่ได้ทานข้าวเลยฮะ ไม่ทานเนี่ยโอเคโอ้เดี๋ยวสิ ไอ้ทำข่าวบันเทิงมั้งนี่ โอเค นะ พี่บอลเหรอ เนาะพรีเมียร์หรืออะไร เดี๋ยวนี้ไม่มีลำดับแล้ว